สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Easter Egg ครับ กับโลกิ episode ที่ หก ตอนจบของซีซั่นที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ กับชื่อตอนที่มีชื่อว่า For All Time Always ครับก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์โลกิกรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยนะฮะเพราะเนื้อหาบางส่วนนั้นจะมีการสปอยมากมายเลยทีเดียวครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ยาวมากครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ description นะฮะ อัคระได้แบ่ง chapter ไว้ให้แล้วนะฮะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง สามารถคลิกที่เวลาด้านหน้าได้เลยครับ ก่อนจะไปฟัง Easter Egg นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะกับโลกิซีซั่นที่ หนึ่ง ครับ แน่นอนครับ เอ็ม ซี ยู สร้างความหวังว่าจะมีซีซั่นที่ สอง ให้เราได้ชมอย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ซีซั่นนี้จบลงนะฮะ ก็มีคำถามที่คาใจมาหลายประเด็นด้วยกันครับ ซึ่งก็ต้องรอคำตอบจากหนังและซีรีส์เรื่องอื่นนะฮะที่มีการเชื่อมโยงหลังจากนี้สำหรับชื่อตอนที่มีชื่อว่า For All Times Always เนี่ยก็ได้พาพวกเราไปถึงยังปลายทางของเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ครับ จากการผ่านด่านสุดท้ายก็คือตัวอะไรออดนะฮะ เราเห็นปราสาทหรือป้อมปราการอันลึกลับนี้อยู่ตรงหน้าของโลกิทั้งสองคนครับ ซึ่งที่นั่นก็คือเบื้องหลังของ TVA ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งในตอนนี้นะฮะทำให้เรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ เรื่องราวของโลกิใน episode นี้นะฮะแฝงไปด้วยไข่ Easter egg มากมายเช่นเคยครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ Akara Channel จะมาเล่าให้ฟังติดตามครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเราจะเห็นฉากเปิดตัวที่เป็นโลโก้ของ Marvel Studio ถูกไหมครับ เราจะได้ยินเสียงของเหล่าฮีโร่หลายๆคนนะฮะ รวมทั้งบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง It's Been a Long Long Time ครับ กับฉากในช่วงที่สตีฟโรเจอร์กับเบกกี้คาร์เตอร์ได้อยู่ด้วยกันใน Avengers Endgame นะฮะ เสียงของแซมวิลสันในกัปตันอเมริกา Civil War ครับ เสียงของโฮปแวนไดใน Ant-Man เสียงที่พูดว่า Wakanda Forever จากทีชาร่าใน Avengers Infinity War นะฮะ เสียงจากนาตาชาโรมานอฟใน The Avengers ครับ เสียงจากปีเตอร์ควิลใน Guardians of the Galaxy เสียงจาก Thor ใน Thor Ragnarok นะฮะ เสียงจากกัปตันอเมริกาใน Avengers Endgame ครับ เสียงจากโลกิใน Avengers Infinity War เช่นเดียวกันฮะ เสียงจากคร็อกใน Thor Ragnarok นะฮะ รวมถึงเสียงจากคลาสสิกโลกิในโลกิ อี พี ห้า เสียงจากวิชั่นใน WandaVision และก็เสียงจาก Sylvie ในโลกิ อี พี ห้า เช่นเดียวกันครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้นะฮะ สามารถไปดูได้ที่เว็บ akara channel dot com ครับ หรือลิงก์ใต้คลิปนะฮะ เราจะมีบทความเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ ไปขยายความในเว็บไซต์ akara channel dot com นะฮะ ยังไงก็เข้าไปอ่านได้เลยครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีเสียงของบุคคลสำคัญจากนีลอาร์มสตรองหรือจากประธานาธิบดีเนลสันเมเดล่านะฮะโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดดูแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเสียงทั้งหมดนี้นะฮะเกิดขึ้นใน Sacred Timeline หรือ Timeline อันศักดิ์สิทธิ์ที่ He Who Remains นั้นได้ลิขิตไว้ ใน Sacred Timeline นั่นเองครับ Easter Egg ต่อมานะฮะเราเห็นจักรวาลคู่ขนานฮะหลังจากที่ footage ของเรื่องนะฮะได้แสดงให้เราเห็นฉากที่เป็นการก่อกำเนิดของจักรวาลฮะมันก็จะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เราได้เห็นจักรวาลคู่ขนานครับซึ่งก็อาจจะมีจักรวาลคู่ขนานอีกหลายจักรวาลนะฮะแต่ในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นแค่สองจักรวาลอยู่เคียงข้างกันครับซึ่งทำให้เราได้หายคาใจสักทีว่าหน้าตาของจักรวาลคู่ขนานจะเป็นอย่างไรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเริ่มต้นของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยอาจจะคิดว่ามีเพียงแค่สองจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นครับหรืออาจจะมีมากกว่านี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งของ He Who Remains หรือแคงนั่นเองครับซึ่งทำให้ เอ็ม ซี ยู เนี่ยสามารถมีตัวละครที่กระโดดข้ามจักรวาลกันได้ซึ่งบางทีนะฮะจักรวาลอื่นอาจจะเป็นจักรวาลของ Fox หรือตัวละคร Marvel อื่นๆที่อยู่นอกเหนือจาก เอ็ม ซี ยู นั่นเองนะครับอย่างเช่น Fantastic Four X-Men หรือแม้แต่ Deadpool นะฮะที่มีข่าวว่าจะได้มารวมจักรวาลอยู่ใน เอ็ม ซี ยู แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวนักแสดงด้วยนะครับยังเป็นไรอัน เรโนที่แสดงในบท Deadpool เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับวิดีโอที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ฮะที่เราได้เห็นการปรากฏตัวของคอกจาก Thor Ragnarok และ Deadpool ที่อยู่ด้วยกันนะฮะเป็นสัญญาณบอกว่าต่อไปนี้นะฮะจักรวาล เอ็ม ซี ยู เนี่ยจะมีการรวมจักรวาลของตัวละคร Marvel ทั้งจากทาง เอ็ม ซี ยู เองนะฮะและก็จาก Fox เองรวมถึงอาจจะมีจาก Sony มารวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เรื่องราวของโลกิซีซั่นที่หนึ่งจบลงนะฮะมันจะเกิดการเชื่อมโยงและก็เกิดการขยายจักรวาลนี้ไปอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมก็ได้พูดอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนั่นเองครับสังเกตฉากนี้ดีๆนะฮะในฉากที่เราพูดถึงเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานเนี่ยนะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเหมือนจะเห็นเป็นยาน Quinjet ที่นาตาชาและคลินต์เนี่ยได้ขับไปในอวกาศใน Avengers Endgame นั่นเองครับต่อมาฮะเป็นเรื่องราวของ Sacred Timeline หรือเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ดูเหมือนว่ามันจะเดินทางเป็นวงกลมครับซึ่งหลังจากที่เราเห็นฉากที่แสดงถึงจุดกำเนิดของ Sacred Timeline หรือกำเนิดจักรวาลคู่ขนานเนี่ยนะฮะเรื่องราวก็ได้เผยให้เราเห็นปราสาทแห่งหนึ่งครับที่มีการควบคุมเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะหรือที่เราเรียกว่า Sacred Timeline ครับซึ่งล้อมรอบปราสาทนี้อยู่ในอวกาศนะฮะซึ่งมันก็เกือบจะดูเหมือนวงแหวนของดาวเสาร์เลยครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่า He Who Remains เนี่ยหรือที่เราเข้าใจว่าเขาคือแข็งเนี่ยนะฮะสามารถรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันไม่ได้ดำเนินเป็นเส้นที่ยาวไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดไงครับแต่มันเป็นเส้นเวลาที่มันเป็นวงกลมเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกหรือจะมีการเปลี่ยนที่จุดไหนเนี่ยเขาสามารถกำหนดและระบุไปใหม่ได้เลยครับซึ่งทุกครั้งของการจบรอบเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาอะไรบางอย่างที่ต้องการก็ทำได้หมดเลยครับมันเหมือนกับเราควบคุมสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ครับจะเอาอันนี้ออกจะเอาอันนี้เข้า จะเติมจะลบอะไรต่างๆ ก็ทำได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่า He Who Remains เนี่ยเหมือนเป็นเผด็จการอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าเขาไม่ทำแบบนี้มันจะเกิดปัญหามากกว่าเกิดข้อดีครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยจึงต้องสร้าง TVA ขึ้นมาเพื่อควบคุมเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นใน Sacred Timeline นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนไปใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ย Renslayer ได้ตอบคำถามว่าทำไม Avenger ถึงไม่โดนจับอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่มีหลายคนถามเนี่ยคำตอบง่ายๆเป็น basic เลยก็คือทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันถูกกำหนดด้วย Sacred Timeline แล้วนั่นเองครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Miss Minutes กันบ้างนะฮะ หลังจากที่โลกิและ Sylvie ได้เข้าไปในปราสาทแห่งนั้นนะฮะ ซึ่ง Miss Minutes เนี่ยก็ได้หลอกล่อให้โลกิเนี่ยมีชีวิตอยู่ในเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อแลกกับการรักษาสภาพของ Sacred Timeline เนี่ยให้เป็นอยู่อย่างมีความสุขครับ โดยเธอเนี่ยก็ได้หลอกล่อให้โลกิ โดยพูดถึงเรื่องราวของเจตจำนงที่โลกิต้องการฮะ โดยเธอก็บอกว่าโลกิเนี่ยมาจากไทม์ไลน์ในสงครามนิวยอร์กปี สองพันสิบสอง ครับ โดยถ้าโลกิเนี่ยตกลงกลับไปอยู่ใน Sacred Timeline เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ โลกิจะได้เป็นราชาแห่งแอสการ์ด โลกิจะได้สังหารธานอส ได้ครอบครอง Infinity Stone รวมถึงได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ Sylvie ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งจากที่ Miss Minutes พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำให้เราทราบว่า He Who Remains เนี่ยสามารถกำหนดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าให้เป็นอะไรก็ได้ครับ ขอเพียงอย่างเดียวก็คืออย่าให้เส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นนั่นเองครับ ฉากต่อมาที่เราจะเห็นก็คือรูปปั้นของ Time-Keepers ทั้ง สาม คนครับ ซึ่งรูปปั้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแท่นวางเป็นพื้นยกสูงขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีแท่นที่สี่ครับซึ่งเป็นรูปปั้นที่เหมือนแตกสลายไปแล้วนั่นเองนะครับ อยากจะบอกว่าใน comic เนี่ย Time-Keeper ไม่ได้มี สาม คนฮะ แต่ Time-Keeper จริงๆแล้วใน comic มี สี่ คนด้วยกันครับ อีกคนนึงเนี่ยถูกเนรเทศไปอยู่อียิปต์ครับ ซึ่งคนที่ สี่ นั้นชื่อว่า Oracle of Siwa นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาก็ได้ถูกเนรเทศไปยังอียิปต์นะฮะ ซึ่ง Oracle เนี่ยเคยช่วย Fantastic Four ต่อสู้กับ Ramades ครับ ซึ่ง Ramades ก็คือลูกชายของ Kang the Conqueror ครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยปรากฏอยู่ใน comic Fantastic Four ตอนที่ สี่ นั่นเองครับ Easter Egg ต่อมานะครับเป็นการพูดถึง He Who Remains และก็ปราสาทที่เป็นจุดสิ้นสุดของเวลาแห่งนี้นะฮะ ซึ่งหลังจากที่โลกิกับ Sylvie เนี่ยเข้ามาในปราสาทแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้พบกับ Miss Minutes ถูกไหมครับ ถ้าเราได้ดูภาคภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ Miss Minutes จะบอกว่าขณะนี้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ Citadel at the End of the Time นั่นเองนะครับ ซึ่งสถานที่นี้นะฮะเคยปรากฏอยู่ใน comic ตอนตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ธอร์และเจนฟอสเตอร์เนี่ยรวมถึงชาวแอสการ์ดคนอื่นๆนะฮะเดินทางไปที่นั่นครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Miss Minutes เนี่ยจะรู้ทุกอย่างของเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ รวมถึงเธอก็ได้พูดว่าผู้ที่ควบคุมอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้เนี่ยคือ He Who Remains ครับ ถ้าใครฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่า He Who Remains ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับชื่อ He Who Remains ที่อยู่ใน comic ครับที่เป็นผู้สร้าง TVA ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครฟังเป็นภาคไทยก็อาจจะเดายากนิดนึงนะฮะ ซึ่ง He Who Remains เนี่ยปรากฏอยู่ใน comic ตอนตอนที่ สาม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ รวมถึงใน comic Avenger Forever ตอนที่ เก้า นะฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็มีการพูดถึง He Who Remains ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้ามาตีประเด็นเนี่ยใน comic กับใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยมีการตีความ He Who Remains ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ ใน comic เนี่ยเขาคือชายที่ดูมีอายุมากครับ ผ่านโลกอะไรมามากมายครับ แต่ในซีรีส์โลกิเนี่ย He Who Remains เหมือนจะเป็นการ merge กับตัวละครที่ชื่อว่า Kang the Conqueror ครับ แน่นอนครับเขานำนักแสดงโจนาธานเมเจอร์มาเล่นเป็น He Who Remains เนี่ยก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าอนาคตเนี่ยตัวละคร Kang the Conqueror เนี่ยคือร่างอวตารของ He Who Remains อย่างแน่นอนนะฮะ เรื่องราวของ He Who Remains ใน comic เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือ He Who Remains เนี่ยได้สร้าง Time Twister ขึ้นมาครับ ซึ่ง Time Twister เนี่ยก็ได้สร้างความเสียหายมากกว่าการที่จะดูแลเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะฮะ ซึ่งตอและเจนฟอสเตอร์ก็ทนไม่ไหวถึงพฤติกรรมของ Time Twister ครับ จึงต้องเดินทางมาที่ปราสาทแห่งนี้ฮะ เพื่อไปขอร้องให้ He Who Remains เนี่ยหยุดการกระทำของพวกเขานะฮะ หรืออาจจะกำจัดเขาทิ้งไปเลยครับ และหลังจากนั้นเนี่ย He Who Remains ก็ได้สร้าง Time Skipper ขึ้นมาแทนนั่นเองครับ ใน อี พี นี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง TVA ถูกไหมครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเขาคือ He Who Remains นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่า He Who Remains คือ Kang the Conqueror ครับ แต่เราก็สามารถเดาได้ครับว่าอนาคตในเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ย Kang the Conqueror คือร่างอวตารของ He Who Remains นั่นเองนะฮะ แต่เขาก็ได้บอกในเรื่องราวว่าชื่อต่างๆที่มีคนถูกเรียกเขาเนี่ยมีคำหนึ่งก็คือเป็น A Conqueror ก็คือเป็นผู้พิชิตครับ แต่จากข่าวหนังที่เราได้ทราบว่าตัวละครอย่าง Kang the Conqueror เนี่ยจะมาปรากฏตัวใน Ant-Man ภาค สามเนี่ยนะฮะที่แสดงโดยโจนาธานเมเจอร์เนี่ยซึ่งจากเรื่องราวนี้ทำให้เราทราบไกลๆว่า He Who Remains เนี่ยอาจจะเป็นจุดกำเนิดของตัวละครที่ชื่อว่า Kang the Conqueror วายร้ายที่มีความสำคัญมากใน เอ็ม ซี ยู นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Kang the Conqueror คือร่างอวตารของ He Who Remains ที่หลังจาก Sylvie ได้ฆ่าเขาไปในช่วงท้ายของเรื่องนี้นะฮะ ถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยรูปลักษณ์ของ He Who Remains เนี่ยไม่มีอะไรเหมือน Kang the Conqueror เลยนะฮะ แต่มันจะมีความคล้ายกับตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นร่างอวตารของแคงอีกคนหนึ่งก็คือ Immortus ครับ แต่ในช่วงตอนท้ายของเรื่องเนี่ยที่โลกิได้วาร์ปไปที่ TVA เนี่ยเราเห็นหุ่นที่มีคนหน้าตาเหมือน He Who Remains เนี่ยอันนั้นน่ะเหมือน Kang the Conqueror มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเข็มขัดหรือเครื่องแต่งกายอะไรเนี่ยเหมือนมากๆครับ เพียงแต่เขาไม่ได้ใส่หมวกเหมือนแคงเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งบอกคร่าวๆก่อนว่าตัวละคร Kang the Conqueror เนี่ยเป็นตัวละครที่มีร่างอวตารหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็น Nathaniel Richards รามาทุสนะฮะ ไอรอนแลด Immortus หรือมิสเตอร์กิฟฟอนเจ้าของ Kang Enterprise เนี่ยนะฮะ ทั้งหมดนี้นะฮะมีจุดกำเนิดมาจากร่างเดียวกันนั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆเลยนะครับ ชื่อที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ variant ของคนคนเดียวกันครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของปราสาทของ He Who Remains นะฮะ ดูเหมือนว่ารูปแบบของปราสาทเนี่ยจะมีสถาปัตยกรรมที่ดูเก่าแก่ ขัดกับเทคโนโลยีที่พวกเขามีนะครับ เหมือนจะเป็นศิลปะทางยุโรปตะวันออกดูมีความคล้ายกับปราสาทของดร.ดูมเลยครับ ซึ่งใน comic เนี่ยดร.ดูมไม่ใช่คนที่อยู่เบื้องหลัง TVA นะฮะ แต่เขาคือคนที่ค้นพบการเดินทางข้ามเวลาครับ ที่เรียกว่า Time Platform นะฮะ ซึ่งต่อมาเนี่ยแคงก็ได้เอารูปแบบการเดินทางข้ามเวลาของดร.ดูมนี้เนี่ยไปใช้ในระหว่างที่เขาเนี่ยไปต่อสู้กับ Fantastic Four ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราจะคิดว่านี่คือปราสาทดร.ดูมครับ เพราะว่ามันดูคล้ายกันเหลือเกินครับ ซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นเรื่องราวของดร.ดูมเนี่ยใน เอ็ม ซี ยู ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ใน comic เนี่ยแคงก็มีป้อมปราการหรือปราสาทนี้เหมือนกันนะฮะ แต่มันเป็นชื่อที่เรียกว่า Chronopolis ครับ ซึ่งมันก็ตั้งอยู่บริเวณที่เหนือกาลเวลาหรือนอกเส้นเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรูปนาฬิกาทรายที่เราเห็นกันในเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่โลโก้ของ TVA ฮะ ที่มีรูปร่างเหมือนนาฬิกาทรายนะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่อยู่ทั่วประตูของกำแพงเลยฮะ รวมถึงเสาทางเข้านะฮะ เราก็จะเห็นเสาตั้งอยู่ แล้วก็มีรูปนาฬิกาทรายตั้งอยู่ครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังเห็นรูปนาฬิกาทรายอยู่ตรงหลังโต๊ะทำงานของ He Who Remains นะฮะ เรียกได้ว่ารอบๆสถานที่ของปราสาทนี้เนี่ยมีลักษณะของนาฬิกาทรายเต็มไปหมดเลยครับ ถือได้ว่ามันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเวลานั่นเองนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นรูปปั้นคนนะฮะที่มีหน้าตาเป็นนาฬิกานะฮะตั้งอยู่ในตอนที่ Sylvie กับโลกิได้เข้าไปในประตูปราสาทนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของปากกาที่โมเบียสใช้ในการเซ็นเอกสารนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดมาตั้งแต่แรกแล้วฮะ เพราะว่ากล้องเนี่ยชอบจับภาพปากกานี้ซะเหลือเกินนะฮะ ซึ่งปากกาที่โมเบียสใช้เซ็นเอกสารนี้นะฮะ สลักชื่อว่า Franklin D. Roosevelt High School เนี่ยนะฮะ ซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เปิดเผยถึงที่มาของชื่อในปากกานะฮะ ว่าเป็นชื่อสถานที่ที่ Ravonna Renslayer เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ฮะ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่รัฐโอไฮโอนะฮะ ในไทม์ไลน์ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Renslayer ในไทม์ไลน์ปี สองพันสิบแปด เนี่ย เธอชื่อว่ารีเบคก้า ทัวมิเนตนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยในฉากที่ย้อนเวลาไปโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นรูปของประธานาธิบดีแฟรงเกนดีคนนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งแขวนอยู่ที่ผนังโถงทางเดินของโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับชื่อที่อยู่ในปากกาที่เราสงสัยกันมานั่นเองครับ โดยแฟรงกินดีเนี่ยเป็นรัฐบุรุษและผู้นำทางการเมืองชาวอเมริกันครับ ที่ทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สามสิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองครับ สืบเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้นะฮะที่ตั้งอยู่ที่โอไฮโอเนี่ย ถ้าเราเชื่อมโยงกับหนังที่เพิ่งผ่านไปก็คือเรื่อง Black Widow เนี่ย สถานที่โอไฮโอเนี่ยนะฮะเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของนาตาชาโรมานอฟในตอนเด็กนะฮะมาพักอาศัยอยู่ที่โอไฮโอในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของเอกสารลับกันบ้างที่ Miss Minutes เนี่ยส่งให้กับ Ravonna Renslayer ได้อ่านนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Ravonna Renslayer เนี่ยได้ขอเอกสารอีกอย่างหนึ่งกับทาง Miss Minutes ครับ แต่ Miss Minutes ก็ได้ให้เอกสารอีกอย่างหนึ่งแก่ Ravonna ครับ ด้วยเหตุผลที่บอกว่ามันมีความจำเป็นมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นเธอเป็น Terminatrix ตามรูปแบบใน comic นะฮะ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็เกิดคำถามว่า Ravonna ไปไหนครับ ไปหาเจตจำนงเสรีหรือไม่หรือไปทำอะไรนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวของ Ravonna จะเป็นยังไงต่อไปใน เอ็ม ซี ยู นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเอกสารของการสนทนาระหว่าง He Who Remains กับ Sylvie และก็โลกินะฮะ ซึ่ง He Who Remains เนี่ยก็ได้เอาเอกสารเนี้ยขึ้นมาให้ดูว่าบทสนทนาเนี่ยมันถูกลิขิตและก็กำหนดมาแล้วหมดเลยครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่า He Who Remains เนี่ยแทนตัวเองว่ามีครับ ส่วนโลกิเนี่ยจะใช้ว่าเป็น Variant แอล หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ครับ แล้วก็ Sylvie เนี่ยก็ใช้ว่าเป็น Variant แอล หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราทราบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นบน Secret Timeline เนี่ยมีการกำหนดและก็ลิขิตไว้หมดแล้วนั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Apple ที่ He Who Remains กินอยู่ในฉากนะฮะ ซึ่งเราก็จะเห็น He Who Remains เนี่ยกิน Apple ในระหว่างการประกอบฉากนี้ตลอดเวลาครับ ผมมองว่ามันมีนัยยะสำคัญบางอย่างนะฮะ มันเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ของคัมภีร์ไบเบิลครับ ที่มีอดัม มีอีฟ มีแอปเปิล แล้วก็มีงูประกอบฉากนี้นะฮะ มันก็ครบสี่องค์ประกอบพอดีเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยใน Doctor Strange เนี่ยเมื่อเราดูฉากหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับ Apple เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นหมอแปลกเนี่ยใช้ Eye of Agamotto ครั้งแรกในการที่จะทำให้ Apple นั้นเนี่ยย้อนเวลากลับไปเหมือน Apple เต็มผลนะฮะ แล้วก็ย้อนเวลากลับมาเหมือนตอนที่เขากิน Apple จนเป็น Apple หมดลูกเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาหรือการย้อนเวลานั่นเองนะฮะ มันก็สามารถบ่งบอกเป็นนัยๆได้ว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะมีอิทธิพลต่อหนังเรื่อง Doctor Strange ภาคสองครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดมากไปหรือเปล่านะฮะ แต่ผมมองว่ามันเป็นการเชื่อมโยงในเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของสภาแข่งกันบ้างฮะ ซึ่งจากที่เราได้ดูในซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะเหมือนมีฉากหนึ่งที่แข่งแต่ละคนเนี่ยมารวมตัวกันนะฮะ เราอาจจะเรียกว่าเป็น The Council of Cross Time Kang หรือแข่งในกาลเวลาต่างๆมารวมตัวกันนะฮะ ซึ่งใน comic เนี่ยมันจะมีสภาแข่งหรือ Conqueror เกิดขึ้นก็คือเป็นการรวบรวมเอาแข่งในแต่ละเส้นเวลาเนี่ยมารวมอยู่ด้วยกันฮะ เพื่อที่จะมาต่อต้านแข่งอีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งจากที่ He Who Remains เนี่ยได้อธิบายว่าเหตุผลทำไมเขาถึงสร้าง TVA ขึ้นมาถูกไหมครับ ซึ่งเขาก็บอกอย่างชัดเจนว่าเขามาจากศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ได้ค้นพบการมีอยู่จริงของจักรวาลคู่ขนาน รวมถึงตัวแปรตัวอื่นของเขาในแต่ละจักรวาลเนี่ยก็ได้ค้นพบจักรวาลที่ซ้อนทับกันอยู่เนี่ยเหมือนกันครับ จนวันหนึ่ง variant ทุกคนเนี่ยต่างสามารถมาติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีวิทยาการให้แก่กันนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้มีทุกคนที่จะเป็นคนดีเสมอไปครับ บางคนก็คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเอง บางคนก็คิดแต่จะครอบครองจักรวาลของคนอื่นนะฮะ สิ่งเหล่านี้ก่อกำเนิดเป็นสงครามของกาลเวลาเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองครับ ซึ่ง He Who Remains คนนี้ก็เป็นคนที่สามารถพิชิตเหตุการณ์ตรงนี้จนสามารถรวบรวมเส้นเวลาต่างๆนี้นะฮะ ให้รวมเป็นเส้นเวลาเดียวกันที่เราเรียกว่า Sacred Timeline หรือเส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ และเขาก็ได้สร้าง TVA ขึ้นมาควบคุมแล้วก็เป็นตัวช่วยในการที่จะดูแลรักษาเส้นเวลาแห่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งมันก็ต้องแลกกับการที่แต่ละคนมองว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ยนะฮะ มันเหมือนเป็นเผด็จการนั่นเองครับ มันเหมือนเป็นการลิขิตชีวิตคนแทนที่แต่ละคนเนี่ยจะได้ลิขิตชีวิตตัวเองอย่างอิสระนะฮะ Sylvie เนี่ยก็ไม่ชอบแนวคิดนี้ฮะ แต่ถ้าอยากจะเดินทางในเส้นทางเนี้ย เราจะต้องเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีตัวร้ายที่เกิดขึ้น และแน่นอนครับ การควบคุม Sacred Timeline เนี่ย มันไม่ได้เป็นการควบคุมว่าแต่ละจักรวาลจะมาต่อสู้กันโดยแท้จริงนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปีศาจที่เกิดขึ้นระหว่างจักรวาลฮะ หรือเราเรียกว่า Alioth ตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาครับ ดังนั้นเนี่ย He Who Remains เนี่ยสามารถควบคุม Alioth ได้ครับ และเขาเนี่ยก็นำ Alioth มาไว้ที่จุดสิ้นสุดของเวลาหรือ The Void นั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปครับของเหตุการณ์ที่ He Who Remains เนี่ยได้กระทำขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการมาของ Multiverse กันบ้างครับ หลังจากที่ Sylvie เนี่ยได้สังหาร He Who Remains ถูกไหมครับ เส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเกิดการแตกแขนงขึ้นมาทันทีเลยครับ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดจบของเรื่องนี้มันไม่สามารถควบคุม Sacred Timeline ได้แล้วครับ ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มี Sacred Timeline นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนี้ครับ หลังจากที่ Sylvie ได้กระทำเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ย จักรวาลใหม่จะเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม ซี ยู จะทำอะไรก็ได้แล้วครับ เรื่องราวตรงนี้นะฮะ เราอาจจะไปเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นใน Spider-Man No Way Home หรือจะเป็นการคลายข้อสงสัยในประเด็นใหญ่ๆ ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะ ใน comic เนี่ย มันจะต้องเกิดสงครามของพหุจักรวาลเกิดขึ้น หรือที่เราเรียกว่า Multiverse War หรือสงครามของ Multiverse นั่นเองนะฮะ ซึ่งสงครามของ Multiverse เนี่ย ใน comic เนี่ย เราจะเรียกว่า Secret War ครับ แต่ Secret War ใน comic เนี่ย เกิดขึ้นในตอนที่เหล่า Avenger เนี่ยมาช่วยกู้เหตุการณ์หนึ่งครับจากการที่ Multiverse เนี่ยถูกปั่นป่วนโดยพวก Beyonder นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยว Akara Channel ก็จะมีคลิปพูดถึงรายละเอียดของ Secret War ให้ฟังนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามที่ช่องของเราครับ ต่อมาฮะเราเห็นฉากล้มของโลกิอีกแล้วครับในตอนนี้นะครับ ซึ่งนิสัยชอบทำท่าล้มคว่ำและเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย เราเห็นบ่อยมากครับในซีรีส์เรื่องนี้ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับการล้มเพลี่ยงพล้ำของโลกิในครั้งนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ได้เห็นการล้มอยู่ใน อี พี ที่ สอง ครับ จากเหตุการณ์ใน Rockcart นะฮะ แล้วก็ที่ดาวลาเมนทิสก็ล้มเหมือนกันนะฮะ รวมถึงใน Thor Ragnarok นะฮะ ที่โลกิได้ตกลงมาจากการที่ Doctor Strange ได้วาร์ปโลกิให้มาอยู่ที่เซนทรัมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น Easter egg เล็กๆแล้วกันนะครับ ทีนี้ลองพูดถึงความน่าจะเป็นที่เราจะเห็นแคงเวอร์ชั่นต่างๆครับ หลังจากที่ He Who Remains เนี่ยได้เผยให้เราได้ทราบว่าตัวเขาในอีกหลายๆ Multiverse เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ He Who Remains เนี่ยปูทางให้เกิดการมีตัวละครของ Kang the Conqueror นะครับ รวมถึงตัวละครที่อาจจะเกิดขึ้นใน เอ็ม ซี ยู ต่อไปเช่น Nathaniel Richards รามาทุสนะฮะ ไอรอนแลดนะฮะ เราจะได้พบกับโจนาธานเมเจอร์ใน Ant-Man Quantumania อย่างแน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูหนังเรื่อง Ant-Man Quantumania นั่นเองครับ ต่อมานะฮะ เป็นประเด็นที่หลายคนน่าจะถามกันมาเยอะว่าทำไม Avenger ไม่ถูกจับบ้างนะฮะ ซึ่งหลังจากที่เราดูในตอนนี้เนี่ยก็มีความชัดเจนมากครับว่า TVA เนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นการพิทักษ์ของพหุจักรวาลนะฮะ แต่สร้างมาเนี่ยเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดตัวเองในเวอร์ชั่นที่ร้ายกว่ามาทำลายพหุจักรวาลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องราวของเหล่า Avengers ได้ครับ การเดินทางข้ามเวลาของเขาเนี่ยที่พวกเขาเนี่ยได้ไปเก็บมณีมาเนี่ยหรือการมีอยู่ของกาโมราและก็การตายของธานอสจากอีกเส้นเวลาหนึ่งเนี่ยนะฮะไปจนถึงการที่กัปตันอเมริกาเนี่ยได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเป็กกี้ในอีกไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะฮะกลายเป็นว่าไม่เกิด Nexus Point หรือการแตกแขนงของเวลาครับ เพราะเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการเกิดสงครามของพหุจักรวาลนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ He Who Remains เนี่ยได้กำหนดว่าจะให้เกิดเหตุการณ์ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยเขาลิขิตไว้แล้วเขาเขียนไว้หมดแล้วครับ ว่าจะต้องเกิดอะไรบ้าง รวมถึงการที่โลกิกับ Sylvie เดินทางมาที่ปราสาทแห่งเนี้ยมันก็เป็นการที่เขาระบุและก็เขียนไว้แล้วเช่นเดียวกันครับ ซึ่งการที่เขาทำแบบนี้มันคือวิธีเดียวครับที่จะไม่สร้างความวุ่นวายของการเกิดสงครามของ Multiverse นั่นเองนะครับ Easter egg ต่อมานะฮะ เรื่องราวที่ทำไม TVA ไม่เหมือนเดิมครับ หลังจากที่โลกิเนี่ยได้กลับมาที่ TVA อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ปรากฏว่า TVA ที่โลกิมาอยู่นั้นเนี่ยเป็น TVA ที่ Mobius ไม่เคยรู้จักโลกิหรือ Hunter บี สิบห้า ก็ไม่ได้รู้จักโลกิครับ แน่นอนครับ มันคือ TVA ที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่แตกแขนงออกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ดูง่ายๆจากรูปปั้น Kang the Conqueror ที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่รูปปั้นของ Time-Keepers นั่นเองนะครับ ซึ่งจากประเด็นนี้บอกอะไรเราครับ บอกว่าสิ่งที่ He Who Remains พูดในปราสาทนั้นเนี่ยมันคือความจริงครับ ซึ่งผมก็คิดว่า Sylvie เนี่ยตัดสินใจผิดพลาดครับ แต่ความผิดพลาดนี้ทำให้ เอ็ม ซี ยู เนี่ยได้มีอะไรเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าคนที่เหนือกว่า He Who Remains ก็คือ เควินไฟกี้นั่นแหละครับ สุดท้ายฮะ เป็นเรื่องราวของ Planet of the Apes นะฮะ ฉากที่โลกิกลับมาที่ TVA เนี่ยนะครับ มันเป็นฉากที่มันเหมือนกับหนังเรื่อง Planet of the Apes ครับของทิมบาร์ตันนะฮะ ซึ่งตัวละครหลักในเรื่องนี้เนี่ยได้รวบรวมความเป็นจริงของโลกเข้าด้วยกันครับ แต่เขาก็กลับมาพบว่าอนุสาวรีย์ของอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยกลายเป็นคนหน้าลิงไปแล้วครับ รวมถึงเทพีเสรีภาพที่ตั้งอยู่ตรงทะเลนั้นด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะ feel อารมณ์เดียวกันของเหตุการณ์ที่โลกิเจอนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะคือ Easter egg ที่ผมรวบรวมมาได้ครับ ถ้าใครเจอ Easter egg ที่นอกเหนือจากนี้นะฮะ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ครับบอกต่อกันไปให้กับคนอื่นๆ ได้รู้จักช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ